สวัสดีค่ะ วันนี้ครูหมูจะเล่าเรื่อง ผีอำนะคะ บางคนอาจจะเคยถูกผีอำ ทั้ง ครูหมูนี่เคยเจอทั้งแบบ ผีอำแบบที่นอน แล้วก็ขยับตัวไม่ได้ แล้วก็ เป็นผีอำ ที่ ค่อนข้างน่ากลัวเห็นเป็นคล้ายๆคนเลยนะคะ จะเล่าแบบที่ เป็นคล้ายๆคนนะคะ เมื่อครั้งที่อยู่ โรงเรียนน้ำสวยวิทยา วันนั้น ให้เด็กลูกเสือมานอนพักที่โรงเรียน คือปีก่อนๆ ครูหมูเคยนอน คือกาง มุ้งแล้วก็นอนกันเยอะๆกันอยู่ในห้อง เด็กม.1 ปรากฏว่า ถูกนักเรียนดึงลูกเสือดึงเอาผ้าห่มออกไปก็รู้สึกมันไม่ได้นอน แล้วเขาก็จะคุยกัน ก็เลยแยกตัวมานอนห้องพักครูที่ข้างๆกับห้องที่จัดให้เด็กลูกเสือนอนแต่ละห้อง ที่ให้นักเรียนไปค้างเพื่อว่าการเดินทางไกลในตอนเช้าจะได้รวมตัวง่ายๆ ในสมัยนั้นนะคะ พอครูหมูเอา โต๊ะสองตัวโต๊ะ มาวางเรียงกันเพื่อที่จะได้นอนง่ายๆ จะเล่าบรรยากาศของโรงเรียนให้ฟังว่าโรงเรียนนั้นสมัยก่อนมันจะเป็นป่าเยอะมากมีต้นไม้เยอะแล้วก็ร่มรื่น ที่ข้างๆโรงเรียนจะมีสถานีตำรวจ ที่ไม่มีตำรวจอยู่ ว่างเพราะว่าผีดุ ชาวบ้านก็เลยใช้เป็นที่พักศพ แล้วก็เผาผี นะคะเผาผีในบริเวณแถวๆนั้นแหละ ขึ้นชื่อมากว่าเรื่องผีดุ นะคะ ปรากฏว่าคืนนั้น กลางดึก น่าจะประมาณตีสองตีสามตีสองกว่าๆน่าจะได้ บรรยากาศของคนที่จะถูกผีอำเนี่ยนะถ้าแบบจะเห็นผีพูดชัดว่าเห็นผีหรือผีมา เนี่ยมันจะเป็นบรรยากาศแบบอากาศมันจะเย็น ฉับพลันนะคะอากาศเย็นเยือกเย็นแล้วก็เหมือนหน้าหนาวอ่ะ เย็น ลมพัดเย็นเย็นแล้วก็เสียงที่หูเนี่ยมันจะดังวิ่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 งในขณะที่อุณหภูมิ ลดลงฉับพลัน อากาศมันจะเย็นรู้สึกหนาวเยือกประมาณนี้นะคะถ้าใครที่เคยเจอผี หรือว่า ถ้าผีอำเนี่ยมันจะคล้ายๆบางคนเหมือนฝันแต่นี่เป็นผีมานะคะ โรงเรียนก็ไม่มีหมาไม่มีเสียงหอนอะไรให้ได้ยินทั้งนั้น มันกึ่งกึ่งเคลิ้มเคลิ้ม นะคะนะเคลิ้มเคลิ้ม จะว่าฝันมันก็ไม่ใช่ เพราะว่า มันเคลิ้มเคลิ้มเป็นบรรยากาศเคลิ้มเคลิ้มที่คล้ายๆสลึมสลือประมาณนั้น รอบๆโต๊ะ ปรากฏว่าเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มตอนแรกเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มเหมือนอยู่ในม่านหมอกเหมือนมีหมอกสลัวสลัวอะไรประมาณนั้น มีผู้ชาย4คน รอบยืนรอบๆนะคะยืนอยู่รอบๆโต๊ะที่ครูหมูนอนครูหมูนี่นอนเหยียดนะคะใส่ คือก็นุ่งชุดลูกเสือเนี่ยคือเตรียมพร้อม <laughs> เตรียมพร้อมที่จะลุกอะไรประมาณนั้นคือโรงเรียนมันค่อนข้างที่จะอาบน้ำยากนะ หาน้ำอาบยากคือหมายความว่าลุกได้ก็ไปเลยชุดลูกเสือ นะคะมันก็ เข็มขัดก็ไม่ได้ใส่หรอกนะเพราะมันจะอึดอัด ปรากฏว่าผู้ชายที่เรามองเห็นเนี่ย เหมือนเราเห็นภาพเบลอๆไม่ชัดมากคือหน้าตาเนี่ยเห็นลางๆแต่ก็หน้าตาคมสันหน้าตาดูดีรูปร่างพอดี คือหุ่นดีทั้ง4คน สวมเสื้อนี่จะเป็น สีออกขาวๆนวลๆโดยรวมนะไม่บางคนก็อาจจะสีเหลืองแต่มันเป็นเหมือนสีขาวๆนวลๆกัน โดยที่เห็น ใส่เสื้อแขนยาวติดกระดุมแขนเสื้อดูเรียบร้อยนะคะกระดุมแขนเสื้อแล้วก็เป็นเอาเสื้อเข้าข้างในเก็บชายข้างในมีเข็มขัดมีอะไรเรียบร้อย แต่เรามองไม่ได้เห็นไปถึงตรงเท้าใส่รองเท้าอะไรไม่เห็นขนาดนั้นเพราะว่าบรรยากาศในตอนนั้นเรามองไปเนี่ยเหมือนกับตัวเขาลอยๆอยู่ลอยๆอยู่ นะคะลอยๆอยู่ มารุมมาตุ้มมานะคะคือมือก็เอื้อมเข้ามา เอื้อมยื่นเข้ามาแล้วก็หน้าก็ชะโงกลงมา ครูหมูไม่ได้นอนมุ้งนะคะนอนแบบธรรมดาไม่ได้กางมุ้ง จุดยากันยุงเอาก็ก้มหน้าเข้ามาเห็นหน้าก็ไม่ค่อยชัดนะคะก้มหน้ามาแล้วก็ เอาตัวน่ะ นอนทับลงมาบนตัวครูหมูทั้ง4คนเลยนอนถ้าภาษาอีสานก็นอนเต็งนั่นแหละนะคะนอนทับลงมา ตัวเราก็ ขยับเขยื้อนไม่ได้ ด้วยความที่ว่า ใส่สร้อยมันจะคันคอก็ถอดสร้อยไว้ที่ใต้หมอนมือก็เอื้อม พยายามเอื้อมมือไปใต้หมอนมีหลวงพ่อพระไสยคือคนหนองคายก็จะนับถือหลวงพ่อพระไสย ก็เอื้อมมือไปจับหลวงพ่อพระไสยกำไว้แล้วก็คือดึงออกมามากกว่านั้นก็ไม่ได้เพราะตัวมันแข็งไปหมด มันจะแน่นดูแน่นอกแล้วก็ขยับเขยื้อนตัวไม่ได้ มันหนักมากนะผีสี่ตน <laughs> สี่ตัวหรือสี่ตนนะคะก็ขยับไม่ได้ก็ ในใจก็เรียก หลวงพ่อพระไสยหลวงพ่อพระไสยช่วยด้วย คือนึกคำอื่นไม่ออก จิตยึดมั่นอยู่กับหลวงพ่อพระไสยพอจับหลวงพ่อพระไสยกำแน่นแล้วก็นึกระลึกถึงหลวงพ่อพระไสยช่วยด้วยช่วยด้วยแล้วก็คลายไปปรากฏว่าตัวที่ เราขยับไม่ได้แล้วก็คลายบรรยากาศคลายออกไปโอ้ยน่ากลัวมาก บรรยากาศของวันนั้น พอเดินออกมาคือมันนอนต่อไม่ได้แล้ว มันน่ากลัว หอบหมอนเดินออกมาที่ห้องพักโถงใหญ่ ที่พวกครูผู้หญิงเขานอนกันที่เป็นห้องโถงใหญ่ห้องใหญ่ตรงมุมสุดของตึก เขานอนกันอยู่ตรงชั้น2อาคารเก่าสมัยอาคาร216ค ตอนหลังครูหมูไปเยี่ยมโรงเรียนเขารื้อออกแล้วอาคารนั้นมันร้าว ปรากฏว่าพวกพี่ๆน้องๆอะไรที่เขานอนกันอยู่ ไม่มีใครตื่นสักคนเรียก ขยับให้เรียกเรียกคนนั้นเรียกคนนี้ไม่มีใครได้ยินไม่ขยับไม่อะไรบรรยากาศมันน่ากลัวมากไม่รู้ล่ะก็ มุดตัวลงนอนใกล้ๆพี่คนหนึ่ง กลัวไม่กล้าไปนอนที่เดิมกลัวเขาจะมาหาอีก อันนั้นคือครั้งแรกที่โดนแบบ โดนผีอำในลักษณะที่เห็นเป็น ผีด้วยนะคะไม่ใช่แค่ว่า เป็นลักษณะเหมือนแน่นหน้าอกแล้วขยับตัวไม่ได้อะไรนะอันนั้นโดนบ่อยอยู่แต่ไม่เคยบรรยากาศแบบเห็นผีอำในลักษณะแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง เมื่อไม่กี่ปีมาหลังเกษียณ ได้ไปอบรมที่กรุงเทพกับเพื่อน ปรากฏว่าสำนักงานที่เขาจัดให้นะเขาให้ ที่พักฟรีกินอาหารฟรี ไปพักอยู่โรงแรมแต่เดินทางไปอบรมอีกจุดหนึ่งของสำนักงาน ปรากฏว่าได้ อยู่ชั้น7ชั้น7ก็สูงหน่อย เลขอะไรก็จำไม่ได้แล้วล่ะเลขห้อง นอนกับเพื่อนคืนแรกไปก็ สวดมนต์พอรุ่งเช้าจะไปอบรมสวดมนต์ยาว บอกเจ้าที่เจ้าทางบอก อะไรทั้งหลายทั้งปวงว่า อุทิศบุญให้นะมาขออาศัยนอนอะไรประมาณนี้แหละวันแรกก็ผ่านพ้นไปด้วยดี พอคืนที่สอง ด้วยความที่อบรมเสร็จ 2 ทุ่มต้องเดินกลับจากที่สำนักงานอ่ะกลับมาที่โรงแรมอีก อบรมเสร็จ 2 ทุ่มเดินกลับมาอีกครึ่งชั่วโมงทั้งสะพายคอมสะพายอะไรก็ ค่อนข้างเหนื่อยอาบน้ำแล้วก็ทำการบ้านไปทำการบ้านกับกลุ่มเพื่อนๆเสร็จ ตีหนึ่งกว่า เพื่อที่จะเอาการบ้านไปส่งงาน6 ชิ้นในคืนนั้น ก็เลยไม่ได้สวดมนต์ ในวันนั้นก็รู้สึกเหมือนกับมีอะไรมาสะกิด กับผีนั่นแหละมาสะกิดมันจะเป็นรู้สึกเหมือนขนลุก เหมือนลม ผ่านที่ผิวแล้วก็เอามือมาสะกิดสะกิดตามแขนตามขาสะกิดแขนสะกิดขาเราก็รู้แล้วว่า มาละมาละ ก็ไม่กล้าเล่าให้เพื่อนฟัง ก็ได้แต่บอกว่า สาธุสาธุ บุญที่สร้างก็จะยกให้อยู่นะว่าอย่างเงี้ย คำว่าจะยกให้อยู่นะคือยังไม่ได้ให้นะ <laughs> ไปอบรมกลับมาพอคืนวันที่ คืนวันที่2หรือวันที่3วันที่2 ปรากฏว่าคืนวันที่3ศีลนับไปเนาะคืนแรกสวดมนต์ไม่เจออะไรพอคืนที่2มาสะกิดสะกิด พอคืนที่3 <coughs> มาแบบ เห็นเป็น ตัวเลยผีอะนะคะ เห็นชัดค่อนข้างชัดหน้าตาดีใส่แขนยาวเหมือนกันผีผู้ชายเนี่ยชอบใส่แขนยาวมานั่งนึกดูว่าอ๋อเวลาเขาแต่งตัวให้สมเนี่ยเขาจะแต่งตัวเรียบร้อยพวก ที่ไม่ใช่ข้าราชการไม่อะไรโดยรวมพวกนั้นเขาก็จะใส่เครื่องแบบหรือชุดอะไรที่มันดูดีใส่ เต็มที่ให้คนตายนั่นแหละเนาะเป็นเสื้อแขนยาวเสื้อแขนยาวใส่กางเกงขายาวใส่เสื้อเข้าในอะไรเบ็ดเสร็จเนี่ยแหละ เสียงปลายเสียงหัวเราะ คือบรรยากาศก็บอกแล้วว่ามันจะรู้สึกเย็นเย็นเย็นลงเฉียบพลันแล้วก็ดังวิ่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 งอยู่ในหูเนี่ยแหละมันจะดังวิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็ ขนก็เหมือนลมลมก็จะพัดผ่านมาเอาละบรรยากาศนี้คุ้นเคยปรากฏว่า มันก็เป็นบรรยากาศเหมือนสลึมสลือนะ เป็นมายืนอยู่ ปลายตีนนะปลายเตียงปลายเตียง แล้วก็เดินมาก้มก้มมามือก็มานะนึกถึงเหมือนหนังผีนะค่อยๆคลานมาแต่ไม่ได้คลานนี่คือเตียงเขายืนอยู่ปลายเตียงแล้วก็เอามือ คลานจะขึ้นเตียงประมาณนั้นแล้วก็ขึ้นเดินขึ้นคือไม่ได้เดินแล้วคลานขึ้นมาขยับขยับขยับขึ้นมา หัวเราะด้วยนะเห็นแม้กระทั่งมายิ้มยิ้มให้ยิ้มให้เป็นลักษณะเหมือนหยอกหยอกไม่ได้จะมาหลอกให้กลัวอะไรมากกว่านั้น เป็นเหมือนหยอกแล้วปลายเสียงก็จะหัวเราะ <laughs> อะไรแบบพอใจอะไรประมาณนั้นแล้วก็คลานขึ้นมาคลานขึ้นมาเหมือน จะเข้ามาทับเหมือนจะเข้ามาอำ คือด้วยความว่าเรารู้อยู่ว่าเขาไม่ตั้งใจที่จะหลอกเราคงจะมา หยอกเล่นอะไรประมาณนั้นอ่ะเท้าน่ะถีบไปเลยถีบยันอย่างสุดแรงไปไปเดี๋ยวนี้ ปากก็พูดไปพร้อมเลยไปไปเดี๋ยวนี้จนเพื่อนตกใจตื่น ถึงได้เล่าให้เพื่อนฟังว่าอ๋อผีมาตั้งแต่วันที่สองนู่นละ เขาก็บอกเพื่อนเขาบอกเขาก็ฝันเหมือนกันว่าผีไล่แต่เป็นผู้ชายผีไล่เพื่อนเขาที่เขาไปเผาศพไม่กี่วันเนี่ย ผีมาไล่วิ่งรอบไปหมดเราก็ เล่าให้ฟังว่านี่นะผีคงจะ ว่าเราไม่สวดมนต์ไม่แผ่บุญกุศลให้อะไร นอนเฉยๆมานอนเฉยๆไม่รู้จักให้บุญเขา เขาก็เลยมากวนนิดนึงแต่ไม่ได้น่ากลัวหรอกก็เป็นลักษณะหยอกๆเพราะปลายเสียงก็ยังหัวเราะหัวเราะอยู่ เพื่อนก็เลยบอกว่าโอ้ไม่น่านะได้ยินแต่เสียงไล่อ๋อไล่ผีว่างี้ อันนั้นก็เป็น เหมือนบรรยากาศว่าผีอำนะเล่าให้ฟังใครที่ เคยพบเคยเห็นก็คงจะนึกบรรยากาศของผีอำหรือเจอผีเนาะครูหมูก็เจอแต่ผีนี่แหละ ค่ะสวัสดีค่ะ